สวัสดีครับ bro คนที่เล่น UBG มีปัญหานี้กันหรือเปล่าครับ เราหลบหมัดเก่งเกินจนทำให้อีกฝั่งหนึ่งแม่งบอกพ่องตายเถอะเล่นอย่างนี้ไปเล่นกับแม่มึงเถอะ จนเขาต้องใช้หมัดหลอกในการสยบเรา แล้วเราเสือกทะลึ่งบ้อง หลบไม่เป็น ทำไงดี วันนี้ Ten kin Sap ช่องปัญญาอ่อนสมองควายที่ได้มอบความไร้สาระให้กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องขอ จะสอนคุณเองครับ ไปลำดับแรกนะครับ การหลบหมัดหลอกเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ซึ่งเอาแบบ basic ควายๆง่ายๆก่อนเลย คือเราจะต้องใช้หมัดที่เอ่อมัน perfect dash ได้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ perfect dash อ่าสามารถ double dash ได้นะครับ แบบนี้ นี่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยหมัดมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้โคนอนะ แต่ถ้าผมเปลี่ยนไปใช้อิปโป้อย่างนี้ มันก็จะ double dash ไม่ค่อยได้เห็นไหม อันนี้คือผมสแปมนะ เนี่ยมันก็จะ double dash ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเป็นโคนอส อาจดูความแตกต่างนะ เห็นปะมันจะ dash รัวกว่า เอาง่ายๆเป็นหมัดที่แบบ spam dash ได้ครับ ถามว่าหมัดที่ spam dash มีอะไรได้บ้างแป๊บนึงผมเปิดเสียงเกมเฮ้ยช่างแม่ง เอ่อ เดี๋ยวกูจะพูดอะไรวะ หมัดที่สามารถ perfect เอ่อสามารถ double dash หรือ spam dash ได้นะครับ ก็จะมีพวกเอ่อ Hello นี่ Hello แล้วก็ไอ้ Trickster ครับ มี Trickster แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโคนอสเป็นหนึ่งในนั้น อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วถามว่าเราหลบเราจะหลบหมัดหลอกไอ้หมัดเนี่ย ไอ้หมัดปัญญาอ่อนเนี่ยได้ยังไง วันนี้ผมจะสอนคุณครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเราต้องเข้าใจก่อนว่าหมัดหลอกเนี่ยมันจะออกมาตอนที่ เอ่อเราใช้แบบอย่างเงี้ยแบบกด เอ็ม หนึ่ง แล้วก็สลับเป็น เอ็ม สอง นะครับ แบบนี้ อ่าเห็นไหม อ่าเนี่ยมันจะชะงักแป๊บหนึ่งแล้วก็มีเสียงติ้ง เนี่ย แต่ถ้าเป็นคนอื่นทำนะครับ มันจะเห็นตัวเป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีม่วงนะ อ่า เอาเฮ้ยงองหมัดหลอกดิ เออเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวแป๊บนึงนะครับ ถามว่าเราจะหลบมันยังไง เรามีวิธีอยู่ครับ แบบนี้ สมมุติว่าเราต่อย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  อ่ะ สมมติว่าเราหลบ เอาไอ้เหี้ยปึ๊บเราหลบงี้ เฮ้ย เราจะหลบใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บต้อง รอจังหวะตอนที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใช้ หมัดหลอกอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไง ตั้งกะง่ายๆเลยครับ คือหลักการของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าแม่งหลบเยอะเกินไปเราก็ต้องทำให้ตัวเองต่อยโดนใช่ไหม มันก็ต้องใช้หมัดหลอกเว้ย แล้ว พอเรารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะใช้หมัดหลอกแล้วก็สมมติผมหลบได้รอบนึง มันจะใช้หมัดหลอกต่อไป ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมเราสามารถหลบอย่างนี้ได้ครับ เมื่อกี้เอาฮาผมเอาจริงละ เนี่ยเห็นไหม เราต้องต่อยตอนจังหวะตอนที่มันง้างนะ เนี่ย มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันง้างนะครับ เราสามารถหลบจังหวะนั้นได้ หรือไม่ก็หลบไปก่อนเลยก็ได้เนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันจะออกหมัดมาแล้วเราก็ ออกไปก่อนเห็นไหม เนี่ยอ่า เนี่ยถ้าเราหลบก่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราหลบตอนที่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะออกหมัดแล้วเราหลบได้ ถามว่าวิธีนี้ใช้ได้กับทุกคนไหมมันใช้ได้กับทุกคนครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ยังไงดีกว่า เราจะใช้ได้เราจะใช้เป็นตอนไหนคือมันก็ฝึกยากครับวิธีนี้ ผมยังใช้เห็นไหมผมยัง ผมผมยังไม่นี่เลย คุณอย่าไปเชื่ออะไรผมมากเลยครับไอ้เหี้ยดูแรงกูดิสัตว์ diamond ไม่ใช่ diamond ด้วยซ้ำเนี่ย rank แต้มหมื่นเจ็ดเนี่ยอย่าไปเชื่ออะไรผมมากเลยครับคำพูดผมอาจจะซุยก็ได้ใครจะรู้ แต่อันนี้ผมมาสอนเท่าที่รู้นะก็คืออ่าผมรู้ว่าไอ้ฝั่งนี้จะออกหมัดหลอกปึ๊บปึ๊บเรา dash เรา dash ไปเลยครับเรา spam dash ไปเลยสองทีอันนี้กรณีที่เราเล่นหมัดที่ spam dash ได้นะ อ่าเห็นไหม เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าเหี้ยปึ๊บอ่า เนี่ยเห็นไหม หรืออีกอย่างหนึ่งคือเรา dash ไปข้างๆก็ได้ครับเราทำอย่างนี้ก็ได้นี่อย่างนี้ อ่า หัวเอาใหม่ เฮ้ย เอาใหม่ เฮ้ย เอาใหม่มา อ่าประมาณนี้นะครับเรา dash ไปข้างๆก็ได้เรา dash ไป อย่างนี้ก็ได้ ทำเหมือนเดิมอะครับ ทำเหมือนเดิมเลย นี่อย่างนี้อ่า มันจะประมาณนี้ มันจะประมาณนี้นะครับเนี่ยที่การที่เราหลบหมัดหลอกได้เลยมันจะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ ปึ๊บเอาหลบต่อย ปึ๊บปึ๊บอ่าหวย นี่หรืออีกอย่างหนึ่งคือเรารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะหลบหมัดหลอกมา อ่าเรารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งครับจะหลบหมัดหลอกมาอันนี้จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ พอเรารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะหลบหมัดหลอกมาเราไม่ต้องหลบฮิตแรกนะเราหลบฮิตที่สอง อ่าสมมติมันจะออกหมัดหลอกมาปึ๊บสี่เราหลบฮิตที่สองเลย เรารู้ว่าอีกฝั่งจะออกหมัดหลอกเห็นไหม เนี่ย อันนี้มันจะทำง่ายกว่านะครับ มันจะทำง่ายกว่าทริคแรกที่ผมสอนไป อันนี้มันต้องเป็นหมัดที่ spam dash จริงๆแล้วบางทีก็ใช้ไม่ได้บ่อยด้วย เพราะมันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟด้วยนะครับวิธีแรก แต่วิธีที่สองเนี่ย มัน ใช้ได้ผลใช้ได้ผลดีกว่าวิธีแรก อ่ะรอ เห็นไหม อันนี้ออกหมัดจริงแล้วก็หมัดหลอก เนี่ย เห็นนะ อ้าวเหี้ยหลอกกู เหี้ยกูโดนบอทหลอก ปึ๊บเนี่ย อ่า อ่า เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ต่อยสวนได้ครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมค่อนข้างจะใช้บ่อย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะเกมแม่งก็ ค่อนข้างกากอะไอ้เหี้ยบางที hitbox แม่งก็ถึงอะ นี่เราจะทำอย่างนี้สมมุติว่าเขาจะออกหมัดหลอกนะ สมมุติเขาจะออกหมัดหลอก ปึ๊บเราถอย เราเดินถอย เราเดินถอยเลย อันนี้เป็นวิธี basic ที่ใครหลายคนใช้นะครับ มันเป็น เรื่องปกติเลยเหี้ยมันหลบไม่ได้ มันก็ต้อง dash ถอยหลังดิวะ เห็นไหมเขาก็จะต่อยเราไม่โดน แล้วก็สามารถแล้วก็สามารถพุ่งไป แล้วก็ต่อยเขาได้ เอาไอ้เหี้ย stamina หมด เนี่ย ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้บ่อยก็คือ การต่อยสวนไปเลย เนี่ยเห็นไหมพอเรารู้ว่าอีกฝั่งนึงจะออกหมัดหลอก แล้วก็ต่อยสวนไปเลยครับ มันจะไอ้นี่ทันที คือเรารู้ว่าถ้าเดาว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะออกหมัดหลอกแล้วก็ลองจิ้มจิ้ม เอ็ม วัน ไปก็ได้ครับเราจิ้ม เอ็ม วัน ไป เนี่ยเราออกหมัดธรรมดาไปก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ หมัดหลอกมาดิ เฮ้ยยืนนิ่งทำไม ทำงานหน่อยเนี่ยเห็นไหม อ่ะ เนี่ย คืออีกฝั่งหนึ่งเขาจะเดาทางเราไม่ออกนะครับ ถ้าเราถ้าเราอ่านเกมแล้วเราเดาทางเขาออกเขาก็จะเดาทางเราไม่ออกว่าเราจะทำอะไรต่อ อ่ะดูเห็นไหม นี่คือวิธีการหลบหมัดหลอกครับ
金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐。